สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรความคืบหน้าโครงการศูนย์พัฒนาและบริการกสิกรรม แขวงสะหวันนะเขต โครงการความร่วมมือด้านการเกษตรระหว่างลาวและไทย เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง
วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติสวรรณเขต นายสุพันธ์แก้วมีไซเจ้าแขวงสวรรณเขตและภริยา นายเจอยิ่งหวังรองหัวหน้าห้องว่าการประธานประเทศ ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ นายหลีบุญค้ำ เอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทยนายพิษณุจันทร์วิทัน เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ นายรัชชาลีจันทร์ กงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขต ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขต เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์พัฒนาและบริการกสิกรรม แขวงสวรรณเขต บ้านโพนสิม เมืองไกสอน พรหมวิหารเป็นโครงการความร่วมมือด้านการเกษตร ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิชัยพัฒนา เป็นหน่วยงานหลัก ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งขึ้น ตามที่นายทองลุนศรีลุลิต รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ มีหนังสือกราบบังคมทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตร ลักษณะเดียวกับศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตร ห้วยสอนห้วยซัว ที่แขวงเวียงจันทร์ คณะทำงานฝ่ายลาวและฝ่ายไทยตกลงเลือกพื้นที่หนองเต่า บ้านโพนสิม เมืองไกสอน พรหมวิหาร ซึ่งเป็นพื้นที่ของรัฐบาล ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนดงนาตาด เป็นที่ตั้งศูนย์ เรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่า ศูนย์พัฒนาและบริการกสิกรรม แขวงสวรรณเขต เนื้อที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ ไร่ เป็นพื้นที่ราบเชิงเขา ศูนย์จะดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ด้านการเกษตร โดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง เจ็ด ด้าน ได้แก่ การพัฒนาดิน การปลูกพืชและผลไม้ การปลูกข้าว งานปศุสัตว์ งานประมง งานป่าไม้ และงานชลประทาน เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์อาคารที่ทำการ นับจากนั้นมีการพัฒนาพื้นที่ตลอดจนสิ่งปลูกสร้างต่างๆ รวมทั้งอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ไปพร้อมกัน โอกาสนี้ทรงปลูกต้นไม้เป็นที่ระลึก และทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์ในด้านต่างๆ อาทิ ด้านการพัฒนาที่ดิน ซึ่งดินในพื้นที่ค่อนข้างเป็นทราย จำเป็นต้องปรับปรุงบำรุงดิน พร้อมทำแปลงสาธิตการขยายพันธุ์หญ้าแฝกตามพื้นที่ลาดเท เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ รวมถึงเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ถั่วบำรุงดิน วิธีการทำปุ๋ยอินทรีย์ชนิดต่างๆ ด้านการปลูกพืชเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยี ให้ความสำคัญในการรวบรวมพืชพันธุ์ดี และพันธุ์พื้นเมืองเป็นหลัก การเพาะเห็ดเศรษฐกิจตามความต้องการของตลาด ด้านปศุสัตว์ เพาะเลี้ยงสัตว์ปีก แพะและสุกร และขยายผลสู่ชุมชน โดยส่งเสริมการเลี้ยงเป็ดเทศ โดยคัดเลือกเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนำร่องก่อนจะขยายกิจกรรมประเภทอื่นต่อไป ด้านการเพาะปลูกข้าว ทำแปลงสาธิตและแปลงแสดงข้าวพันธุ์ดีของลาว เพื่ออนุรักษ์และเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพและตรงตามพันธุ์ รวมถึงฝึกอบรมเทคนิคการผลิตข้าวแก่เจ้าหน้าที่ และเกษตรกรรอบโครงการ งานด้านป่าไม้ สำรวจพืชอาหารท้องถิ่นในป่าธรรมชาติและชุมชน เพื่อจัดทำแผนอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศ ด้านประมง เพาะพันธุ์ปลานิล ปลาตะเพียน เป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไป และสุดท้ายด้านชลประทาน ได้ก่อสร้างสระเก็บน้ำเพื่อการประมง พร้อมก่อสร้างระบบส่งน้ำสนับสนุนกิจกรรมภายในศูนย์ นอกจากนี้จัดหลักสูตรอบรมด้านการบริหารจัดการน้ำแก่สมาชิกผู้ใช้น้ำบ้านโพนสิม เพื่อให้มีน้ำใช้อย่างทั่วถึง การดำเนินงานของศูนย์เน้นการมีส่วนร่วมของคนในท้องถิ่นให้เข้ามาเรียนรู้ด้วยตนเอง พร้อมให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและการปฏิบัติ รับฟังความคิดเห็นและสรุปความต้องการให้ตรงกัน เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามความต้องการมากที่สุด ในอนาคต คณะทำงานยังมีแนวคิดพัฒนาศูนย์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรมอีกด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรศูนย์วัฒนธรรมบ้านโพนสิม ชาวบ้านได้รวมกลุ่มกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประจำถิ่นได้แก่ จักสาน ทอผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้า การย้อมผ้าด้วยคราม และการทำแคน ศูนย์ยังได้สนับสนุนพันไม้ เช่นหวาย ผักหวานป่า และไม้ป่าท้องถิ่นกินได้ ให้แก่นายทองคำอินทจันทร์ เกษตรกรในหมู่บ้าน ปลูกเสริมและแนะนำการบำรุงรักษา คาดว่าจะได้ผลผลิตในปีนี้ และจะเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรรายอื่นในหมู่บ้านต่อไป ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตแห่งใหม่ ทรงเปิดอาคารสถานกงสุลใหญ่ที่รัฐบาลไทยและรัฐบาลลาวได้ลงนามความตกลงว่าด้วยการแลกสิทธิการเช่าที่ดินระหว่างกันเพื่อใช้ในงานทางการกงสุลเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี คิดค่าเช่าที่ดินปีละ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐตามความตกลง รัฐบาลลาวจะให้รัฐบาลไทยเช่าพื้นที่บ้านหัวเมืองเหนือ ถนนหมายเลขเก้า เมืองไกสอน พรหมวิหาร แขวงสวรรณเขต เพื่อใช้ก่อสร้างสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขตแห่งใหม่นี้เริ่มสร้างเมื่อ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วเสร็จเมื่อ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบด้วยอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก สี่ หลัง คืออาคารฝ่ายกงสุล อาคารสถานกงสุลใหญ่ อาคารบ้านพักกงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขต และอาคารส่วนบริการแต่ละอาคารเป็นตึกสมัยใหม่ แฝงลักษณะความเป็นไทยผ่านภาพศิลปะภายในตึก และหน้าจั่วของอาคาร พร้อมระบบสาธารณูปโภค น้ำ ไฟฟ้า และสุขาภิบาล คาดว่าจะรองรับงานด้านกงสุลที่เพิ่มขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางปรียาด่านชัยวิจิตร รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อพระราชทานแก่สถานศึกษาในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตามพระราชอัธยาศัย นายนากิอิทาเกชิ ผู้บริหารบริษัทนิคอนลาวจำกัดและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกล้องถ่ายรูปนิคอนรุ่น ดี ห้า สามร้อย พร้อมเลนส์หนึ่งชุด ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติสวรรณเขต ประทับเครื่องบินพระที่นั่งที่กองทัพอากาศจัดถวาย ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตนครหลวงเวียงจันทร์ ใช้เวลาบินประมาณ ห้าสิบ นาที นายสมวันดีนาถาวงศ์รองเจ้าครองนครหลวงเวียงจันทร์ นายไมไซยวงศ์อธิบดีกรมเอเชียแปซิฟิกและแอฟริกา นายวรายุทธชัยกุล อัครราชทูต ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ และเจ้าหน้าที่หน่วยงานไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแลนด์มาร์คแม่โขงริเวอร์ไซด์ เวลา สิบสอง นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องรับรองของโรงแรม นายบุญยังวรจิต รองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เฝ้าทูลละอองพระบาท และกราบบังคมทูลว่า รัฐบาลลาวมีความยินดีที่เสด็จพระราชดำเนินมาเยือนอีกครั้ง และได้แสดงความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระราชทานความช่วยเหลือ จัดตั้งศูนย์พัฒนาด้านการเกษตร ทั้งในแขวงเวียงจันทร์และแขวงสวรรณเขต มีผลให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากนั้นนายบุญยังวรจิตถวายพระกรยาหารกลางวัน ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเยี่ยมราษฎรและการออกหน่วยปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พอสวในพื้นที่จังหวัดระนอง วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรและการออกหน่วยปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พอสวณโรงเรียนระวีราชบำรุงตำบลบางพระเหนืออำเภอละอุ่นจังหวัดระนองพร้อมพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินบริจาคสมทบทุนมูลนิธิพอสว พระราชทานเข็มเครื่องหมายพอสวและเข็มเครื่องหมายพระนามาภิไธยย่อสวพระราชทานเครื่องแบบนักเรียนของเล่นเด็กและเสื้อเด็กอนุบาลหนังสือธรรมะและของที่ระลึกแก่ผู้ใหญ่บ้านครูตลอดจนเครื่องนุ่งห่มและยาตำราหลวงแก่คนชรา จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จบ้านระวิมีประชากร หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า คนประกอบอาชีพเกษตรกรรมมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลระวิและโรงพยาบาลละอุ่นให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ราษฎร ปีที่ผ่านมาหน่วยแพทย์พอสวจังหวัดระนองออกหน่วยเคลื่อนที่ตรวจรักษาในพื้นที่ธุรกันดาร สิบเจ็ด ครั้งให้บริการผู้ป่วยโรคตาต้อกระจกโรคหัวใจและด้านทันตกรรมรวมทั้งจัดกิจกรรมเฝ้าระวังด้านทันตกรรมแก่นักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนด้วยโดยได้รับพระราชทานพาหนะยาและเวชภัณฑ์ตลอดจนค่าอาหารสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ออกปฏิบัติงาน ต่อจากนั้นทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พอสวและหน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่โปรดให้ไปบริการตรวจรักษาราษฎรโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายมีคณะสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดร่วมให้ข้อแนะนำและตรวจรักษาสัตว์เลี้ยงด้วยซึ่งวันนี้มีผู้ไปรับบริการด้านสุขภาพและรักษาโรคทั่วไปพบมากคือโรคระบบกล้ามเนื้อและกระดูกต้องส่งต่อเข้ารักษาตามโรงพยาบาลต่างๆ สิบสี่ คนมีผู้ป่วยที่ขอพระราชทานความช่วยเหลือ สี่ คนโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดระนองซึ่งเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ สามสิบ เฝ้าพร้อมมีพระดำรัส
ที่เขาทำเอาไว้ หลวงตาท่านบอกว่า ให้เชื่อเถอะว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อย่างแน่นอน เราก็ นอกจากทำตัวของพวกเราให้ดีแล้ว ก็ จะช่วยได้ ถ้าเราสอน ลูกหลาน บริวาร ลูกน้อง ให้เป็นคนดีด้วย เพราะว่าถ้าทุกคน จะเอาแต่ประโยชน์ของตัวเอง กอบโกยกันหมด รับรองได้ว่า ชาติไทยเราอยู่ได้ไม่นาน เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคน ประพฤติตัว เป็นพลเมืองพลเมืองดี ของชาติไทย ประกอบสัมมาชีพ ตามที่ เล่าเรียน หรือมีความถนัด อย่างดีที่สุด เท่านี้ ก็ถือว่าเป็นการ ช่วยชาติแล้ว
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศแก่คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรส ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยเหตุธรณีพิบัติที่จังหวัดพังงา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สิริอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกา มีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ อาทิการเล่นกีฬา การวาดภาพ การทำขนม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถคำนวณปฏิทินร้อยปีได้อย่างแม่นยำ จนพิพิธภัณฑ์ริปลีย์บันทึกไว้เป็นสถิติ โอกาสนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงวางพวงมาลัยณพระอนุสาวรีย์ราชสกุลกิติยากร สถานที่บรรจุอัฐิและอังคารของคุณพุ่มบริเวณสุสานหลวง ที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยทรงมีพระราชประสงค์ให้พระประยุรญาติที่ล่วงลับไปแล้วได้อยู่รวมกันในสุสานหลวงแห่งนี้ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ